สังประภัยฝ่ายน้ำเงินฟ้าประทานสิงห์อาชวินครับ122 ปอนด์ครับว่าคู่เอกแล้วครับ3คู่ผ่านไปแบบสนุกดุเดือดเล้าใจเลยครับดูประวัติคร่าวๆของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงหยกมรกตว.สังประภัยครับมานี่ครับดาวดังของจังหวัดศรีสะเกษครับ25 ปี ดีกรีนี่แชมป์นะครับแชมป์ของ True4U ในรุ่น118 ปอนด์ครับ แล้วก็หัวหน้าคณะผู้จัดการก็ในหัวมิตรนครครับคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับ
ปกติหรือไม่ปกติครับบางทีเขาวีด อันนี้ปกติ วีดแล้วครับไม่
นี่ครับในหัวมิตรนครนะครับพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจาติกอุบลนักชกในดวงใจก็เพชรมรกตว.สังประไพครับยอดมวยในรุ่นใหญ่นะครับ65 ครั้งชนะ50 แพ้ 13 แล้วก็เสมอ 2 ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับฟ้า ประทานสิงห์อาชาวินครับนายนันทชัยเหล่าบุรีครับ22 ปีจากศรีสะเกษหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนคุณอาชวินคำสิม แล้วก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอเพชรไข่แก้วครับนักชกในดวงใจดาวดังเลยครับมากแหลกสิทธิ์อิติสุขโต59 ครั้งชนะ 43 แล้วก็แพ้ 16 ครั้งครับ
ซ้ายกับซ้ายนะครับ ซ้ายหนักแรงอยู่ที่น้ำเงินนะครับซ้ายรวดเร็วอยู่ที่มุมแดงครับ ศอกอันตรายด้วยนะครับน้ำเงินครับ เดินขยับเข้าไปครับโดนถีบไว้ก่อนแล้วครับ หยกมรกตแดงครับฟ้าประทานน้ำเงินพยายามหันล่างนะครับซ้ายเตะเจาะไปครับ
นี่ครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02-800-8000 ขอบคุณบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ GSV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
ในช่วงท้ายปลายยกที่1นะครับภาค3ครับก่อนหน้านี้หยกมรกตก็เคยเฉือนชนะมา2ครั้งครับ ซ้ายกับซ้ายเจอกันครับ รุ่นนี้นี่ตัวรองรับมีอยู่เพียบเลยครับแชมเปี้ยนช่อง True for You รุ่น122ก็คือดีเซลเล็ก บิว JC นะครับ ตอนนี้มีคิวไปดวลที่วิกหมอชิดด้วย
สตาร์ททุกวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่ขอบคุณเครื่องดื่ม M150 บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับ คู่เอกนำรายการยกนี้ยก2นะครับ หยกมรกตว.สังข์ประไพกางเกงสีแดงครับกับฟ้าประทานสิงห์อาชวินหรือสีเสื้อเดิมก็คือปอเพชรไข่แก้วนะครับ122 ปอนด์ครับ อย่างที่ผมได้เรียนไปในช่วงท้ายปลายยกที่1นี่มหารุ่นนี้ยอดนิยมครับ ดีเซลเล็กบุญหลงเจริญสุขนี่ก็อยู่ในพิกัดประมาณนี้แหละครับ
มวยดังๆตัวต่อกรนี่เพียบอะครับ อยู่ที่ว่าใครจะโชว์ฟอร์มดีเท่านั้นเองครับเดินขยับเข้าไปครับจะตีไข่แตกเป็น2-1ได้หรือเปล่าแล้วครับวันนี้ ฟ้าประทานครับหยกมรกตถีบไว้ก่อนครับ เดินเข้าไปพยายามสอยล่าง เตะซ้ายครับ หยกมรกตก็ยังใจเย็นนะครับ ไม่รีบที่จะโต้คืนครับเตะซ้ายไปครับจับได้เกี่ยวได้เตะโอ้โหนี่หันมาเลยครับ แม่โดนมาเกี่ยวปุ๊บหันคืนเลยครับหนักๆ
ดาร์บี้แมตช์ศรีสะเกษด้วยครับคู่นี้ฝ่ายแดงรุ่นพี่นะครับ ซ้ายโอ้โหซ้ายกับซ้ายด้วย ซ้าย น้ำเงินนี่ประเภทบูดุดันเลยครับฟ้าประทาน เดี๋ยวดูครับไฟแดงประเภท IQ 180 นี่ครับ ชกยากนะครับจุกจิกอาวุธเยอะครับไฟแดงหยกมรกตแต่นี่ครับฟ้าประทานนี่ครับโอ้โหดูมาแต่ละเม็ดดูน่ากลัวเลยครับ
แดงได้ความรวดเร็วนะครับ ส่วนน้ำเงินนี้ได้ลูกหนักครับ ลูกหนักจะ ทำให้หยกมรกต ยุบย่นได้ไม่ได้ครับ ภาคที่3แก้มือล้างตานะครับ ก่อนหน้านี้ก็เฉือนชนะกันไว้ครับ โยกซ้ายซ้ายครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้แม่คืนด้วยหมัดยังโดนไม่เต็มนะครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปครับฟ้าประทานครับหยกมรกตก็ถีบไว้ก่อนแล้วครับ พยายามเดินพยายามเข้าทำมาครับเตะซ้ายไปครับ แข้งของฟ้าประทานเตะขวาครับ หนักๆครับมีช่องก็พยายามจะออกครับส่วนหยกมรกตก็พยายามถีบเล่นฉับฉวยไว้ครับนี่ครับ จับได้ก็เทเลยครับหยกมรกต
รู้แล้วครับรู้ทางกันนะครับเจอกันมา2ครั้งแล้วครับ ฝ่ายน้ำเงินแกก็รู้ครับถ้าเดินช้านี่ เดี๋ยวซ้ายซ้ายซ้ายมาตลอดเลยครับหยกมรกต นี่ครับเดินติดถึงตัว ต้องบดต้องเบียดหมดยก บุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดนะครับรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดรวมถึงงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 ตอง2ตอง8เหล่านี้ต้องขอบคุณนะครับคุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจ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 ปอสาวหน้าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลแล้วก็บริหารงานอยู่ครับต้องขอบคุณด้วยกับคุณจิ้นเจเจครับ
ตามกันต่อนะครับคู่เอกนำรายการของเราครับยกนี้ยก3นะครับหยกมรกต ว.สังข์ประไพนี่อดีตแชมเปี้ยนช่อง True for You ในรุ่นแบนตัมเวท118 ปอนด์นะครับ เจอกับฟ้าประทานปอเพชรไข่แก้วหรือสิงห์อาชวินครับพยายามจะกดแขนไม่ให้ขึ้นคอแต่ว่าก็ตีหน้าขาไปเรื่อยเหมือนกันครับฟ้าประทาน ยกนี้น่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นครับ เดินหาตัวเหมือนเดิมถีบขวาไว้ครับหยกมรกตหมัดมา ในครับดูในครับเนี่ยครับตีตัดกำลังตีบริเวณต้นขาครับ
โอ้โดนเข้าไปจักรจี้หรือเปล่าแล้วครับ พยายามเดินบทเดินเบียดเดินกดดันนะครับฟ้าประทาน หยกมรกตหนีออกไม่ออกครับ มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับหมัดขวาจิ้มลำตัวครับฟ้าประทานหมัดซ้ายไม่โดน หยกมรกตจับไว้ก่อนครับ พยายามล็อกพยายามรัดไว้ครับโดนเสียบมาหน้าขาแทงไปครับแทงหน้าขาครับฟ้าประทาน แหมเห็นแล้วหวาดเสียวแทนแล้วครับแทงไปตรงเนื้ออ่อนตรงนั้นนะครับ
นี่ครับน้ำเงินดุดันเลยครับ ดู นี่ครับ ประสบการณ์ชั่วโมงบินครับอยู่กับแดงหยกมรกตเน็บป้าย ดูแกก็จุกจิกแล้วครับไม่ให้ฟ้าประทานทำอะไรได้ถนัดแต่ฟ้าประทานมาถ้าทำได้แล้วโอ้โหดูครับแม่หนักหนักแรงแรงทั้งนั้นเลยอาจารย์ไพฑูรย์แกะแยกมาก่อนกลางเวทีครับตอนนี้
บทเบียดอย่างเดียวครับบทเบียดอย่างเดียวครับจะให้หยกมรกตยุบให้ได้เหมือนเห็นแผลแตกบริเวณหางคิ้วของหยกมรกตแล้วนะครับอ้าวโดนหมัดไปอีกครับ
เอาลูกเบียดครับแม่ ไม่รู้เป็นผลหรือเปล่าครับแต่ตอนนี้เป็นเรื่องแล้วครับเพราะว่าทำคู่ชกนี่เสียเลือดไปแล้วนะครับ อยู่นอกซ้ายต่อซ้ายดูจังหวะเป็นรองครับเบียดเข้าในดีกว่าครับฟ้าประทานแทงขวาเข้าไป แทงขวาไปครับ ข้างบนก็พยายามขวางหน้านะครับส่วนหยกมรกตก็พยายามเนี่ยครับ เหนี่ยวคอไว้ครับดูครับซูมมาเห็นกันใกล้ๆครับ โอ้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแผลของหยกมรกตนะครับ
อย่างนี้แอนตาซินครับแอนตาซินได้แจกแล้วครับเข็มละ500 บาทนะครับสำหรับหยกมรกต เดี๋ยวดูครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยมาไหม10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง30,000 บาทนะครับรางวัลจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดูครับคู่นี้แอนตาซินจะได้แจกเท่าไหร่ครับมาดูแล้วค่อนข้างเยอะแล้วครับตอนนี้โอ้ยศอกไปอีกแล้วฟ้าประทานมาไหนหนัวเนียหนัวเนียกันอยู่ หมดยกหมดยกครับหมดยกที่3พักห้ามเลือดแป๊บเดียวครับ ไนเซอร์หาดใหญ่อุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยนายหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎพร้อมด้วยน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยครับขอขอบพระคุณน้ำจิ้มดาบลันสารคามครับ
เอาละครับยกนี้ยก4คู่เอกนำรายการครับ3ยกนี้คู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับ หยกมรกตแดงนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่ฟ้าประทานอ้าวตีได้ไหมตีได้ไหมอ่ะน่ถ้าตีไม่ได้กรรมการไพฑูรย์กบกลางก็กดแล้วก็แยกแบบนี้ครับ
ดูกันครับ ของใครจะแจ้งกว่า คนที่เดินเข้าหาหรือคนที่รอตั้งรับครับ ขวาไปเตะซ้ายคืนครับเตะซ้ายมา ขยับเข้าไปนะครับฟ้าประทานครับ ยืนคุยไม่ได้ครับกับหยกมรกตครับเจอแข้งมาก่อนจับได้เกี่ยวได้ดึงมาดึงมาได้ไหมได้ไหมอ้าวยังไม่ได้ครับ กรรมการก็จับแยกครับสับมือชกใหม่เดินเข้าหาครับฟ้าประทานเตะขวาเจอแข้งซ้ายพยายามจะเกี่ยวครับเททิ้งก้นไม่จำเบ้าก็เอาซ้ายไปกินก็แล้วกันครับ
สนุกเลยครับดาร์บี้แมตช์เมืองศรีสะเกษ ฝ่ายแดงนี่มาฝีมือไอคิวมวยนี่ระดับอาจารย์เลยครับ ชกยากนะครับซ้ายอาวุธเนียนตาแต่ว่าน้ำเงินครับดุดันมาถึงตัวตลอดฟ้าประทานเอาคนละแข้งนายครับมารวบไว้ไม่ถนัดไม่ถนัดครับอาจารย์ไพฑูรย์แกะแยกออกมาก่อน
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมภาคที่3ถึงเกิดขึ้นแหละครับ เพราะว่า2ครั้งนี่ก็ซัดกันสนุกเร้าใจอ้าวเกี่ยวเททิ้งไปเลยครับ ผ่านไปนาทีกว่าๆนะครับยกนี้ยกที่4เดินเหมือนเดิมครับฟ้าประทาน
หายใจลดต้นคออย่างเดียวครับ ลุยเข้าไปแทงขวาป้ายหน้าไว้ตีซ้ายครับส่วนหยกมรกตนี่ล็อกแล้วกดคอไว้เลย แยกมาก่อนครับ เดินเข้าหาใหม่ลุยใหม่ไม่ถึง1 นาทีแล้วนะยกที่4ฟ้าประทาน เดินเข้าไปลุยเข้าไปครับเจอแข้งดักมาก่อนจะตีได้ไหมครับแหมแกไม่ให้ตีครับหยกมรกตแกยกขาขึ้นมาเกี่ยวไว้เลยครับ
อ้าวนี่ครับ นี่ครับ อยู่ในทรงในทางของตัวเองครับ มา เดี๋ยวดู เททิ้งไปเลยครับโอ้โห อ่ะไม่เป็นไรครับเดินเบียดเดินติดให้เร็วฟ้าประทานนี่แฟนๆรอเชียร์อยู่มันยังคู่ขี้อยู่นะครับตอนนี้ ดู
ในช่วง 20 วิสุดท้ายนะครับ ปลายยกที่ 4 ช้าไม่ได้นะครับ ฟ้าประทานพอหยกมรกตนี่แหมแก เนี่ยครับแกเร็วแล้วก็จุกจิกด้วยครับ ซ้ายถีบไว้อย่าให้หยกมรกตตั้งหลักได้ครับ ท้ายปลายยก 4 มีอีกเม็ดไหม มีอีกเม็ดไหมครับ หมดยก 4 ก่อน
นะครับกับผู้ท้าชิงชาวเวียดนามพร้อมด้วยคู่มวยไทยชั้นแนวหน้ามา6คู่เต็มอิ่มเลยครับวันพุธนะครับพุธที่6กันยายนนี้ครับถ่ายทอดสดตรงจาก สนามมวยชั่วคราวนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสัปดาห์หน้าแฟนๆรอติดตามด้วยชมฟรีนะครับเป็นกิจกรรมพิเศษที่ CP แล้วก็ CPF ร่วมกันจัดขึ้นมานะครับ นี่ครับแล้วก็ดูครับตอนนี้มาฟ้าประทานวิ่งเข้าใส่แล้วคุณออส
ต้องมีหมัดกระสอบประทานมาหน่อยครับเพราะว่าแหมจะไปเล่นฝีมือไปแข้งอย่างเดียวที่โอกาสอาจจะเหนื่อยนิดนึงครับ โอ้หยกมรกตนี่แกเก๋าเกมเข้าในก็กดคอไว้เลยครับ ยังไม่ท้อนะครับฟ้าประทาน น้องเฟรมปอเพชรไข่แก้วนี่อัดฉีดเพียบอยู่แล้วครับ ขอให้โดนขอให้ได้ครับหมัดกระศอก จบคู่นี้ก็ตามกันต่อช่วง 2 นะครับไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ด789แล้วก็ YouTube Channel ของมวยเด็ด789ครับอีก4คู่ก็ยังน่าสนใจครับออกสตาร์ท 2 ทุ่มครึ่งแหละครับ 20:30 น.เป็นต้นไป แล้วก็ย้ำว่าสัปดาห์หน้านี่สัปดาห์ของคอกีฬาอย่างแท้จริงโดยเฉพาะกีฬามวยครับ3นัดนี่มวยไทยนะครับแล้วก็อีก1นัดของมวยสากลครับในวันพุธ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเลยครับเวลาเดียวกันหมดครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับทางหน้าจอช่อง True for You ก็ไล่ตั้งแต่วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ครับ
ก็พยายามจะไล่ครับ เดี๋ยวดูครับจนกระดานหรือเปล่าครับฟ้าประทาน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่จะเก็บกินหยกมรกตนะครับ ยกที่แล้วก็ตั้งรับเหนียวแน่นเหลือเกินครับหยกมรกต ทำเอาเกมบุกของฟ้าประทานเนี่ยช้าไปเลยครับ รวดเร็วตั้งรับเหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับชูกำปั้นนะครับบอกแหมขอสงบศึกครับ หยกมรกต ฟ้าประทานก็ยังไม่ยอมครับ ขยับเข้าไปใกล้ๆหาช่องหาจังหวะหาโอกาสให้ตัวเองครับอาชีพ 200,000 กว่าเลยนะจากบนล็อกอะครับ
ครับโอ้โหเดี๋ยวดูครับแต่เวลามันงวดลงงวดลงไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับสองภาคนี่เบียดกันแบบโอ้โหสุดมันเลยครับมาแต่ภาคนี้นี่ เกมมาจากกันในช่วงปลายยก4ครับคุณน็อต
ครับ ภาค 3นะครับ โอ้โหแต่ว่าถือว่าสู้ได้ดีมากครับฟ้าประทานแล้วก็แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์จากกับแฟนมวยนะครับทุกวันอังคารนี้จะเป็นรายการใหญ่ที่รังสิตเลยนะครับ มวยมันสนั่นเมือง ในช่วงแรกนะครับแล้วก็ช่วงที่2ครับ ก็ที่สนามเดียวกันนะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดในการทำงานของเครือเพชรยินดีเหมือนกันครับ เท่ากับว่าทุกวันอังคารนี่รายการใหญ่ครับที่สนามมวยนานาชาติรังสิต แล้วก็วันพฤหัสบดีก็ศึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินวันศุกร์ก็มวยมันวันศุกร์ครับเดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ
นี่ครับ ก็เดินไปส่งน้องที่มุมแล้วครับรุ่นพี่ไฟแดงหยกมรกตว.สังข์ประไพนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูการชูมือให้ผู้ชนะอย่างเป็นทางการจากอาจารย์ไพฑูรย์ครับ แล้วก็มาที่มุมแดงครับหยกมรกตว.สังข์ประไพครับย้ำแค้นไปอีกภาคหนึ่งนะครับผู้ชนะของเรา หยกมรกตว.สังข์ประไพครับ